สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา เป็นฉบับวันพฤหัสบดีที่6เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2567นะครับ ให้ชื่อว่า3ล้มกับ3แบก ใครเป็นล้มใครเป็นแบกหรืออะไรอย่างไร เนื้อหาใจความเนี่ยสารส้มเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง และก็เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ซึ่งเป็นคดีที่จะมีผล สะเทือนต่อสถานการณ์การเมืองและก็สถานการณ์ของบ้านเมืองในขณะนี้เนี่ย มันจะมีอยู่หลายคดีนะครับ คดียุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ คดีความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน จะสิ้นสุดลงหรือไม่ คดีมาตรา112ของนายทักษิณชินวัตรซึ่งอัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องไปแล้วนะครับ หรือไม่ก็คดีที่เกี่ยวกับการเลือกสวโดยมิชอบ แล้วก็อีกคำร้องหลายคำร้องด้วยกัน ประการแรกครับไปดูคดียุบพรรคก้าวไกลก่อนนะครับคดีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่กกต.ยื่นคำร้องโดยมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้ถูกร้องเนี่ย มีพฤติกรรมกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข อันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับปรากฏตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 กกต.จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคล ผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล และห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลและถูกเพิกถอนสิทธิ์ ลงสมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองใหม่ในกำหนดระยะเวลานาน10 ปีด้วยกัน ปรากฏว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลา ในการยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งอนุญาตให้ขยายได้ทั้ง3ครั้งครั้งละ15วันด้วยกัน แต่เมื่อวานนี้ครับ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลรวมเอาไว้ในสำนวนส่งสำเนาคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาให้กกต.เนี่ยได้ทราบแล้วนะครับ แล้วก็กำหนดนัดพิจารณาต่อไปในวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าคู่กรณีไม่สมควรที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีที่เป็นการชี้นำสังคมซึ่งอาจจะไปกระทบต่อการดำเนินกระบวนการพิจารณาของศาลได้ นี่เท่ากับอะไรครับ เท่ากับเป็นการเตือนกกต.เท่ากับเป็นการเตือนพรรคก้าวไกลนะครับอย่า แสดงความคิดเห็นก้าวก่ายกดดันชี้นำสังคมซึ่งจะกระทบต่อการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลส้มบอกว่าเชื่ออย่างนี้นะครับว่าคดีนี้เนี่ย น่าจะใช้เวลาไม่นานหรอกครับจะต้องมีคำวินิจฉัยชี้ขาดออกมาอย่างแน่นอนนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยนัดที่จะมีการแถลงข่าวใหญ่ในวันที่9มิถุนายนนี้ ซึ่งถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลยังดำเนินการต่อไปโดยเจตนาพยายามที่จะชี้นำสังคมว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกกลั่นแกล้ง ต้องถือว่าเป็นการดิสเครดิตศาลรัฐธรรมนูญ หรือแม้แต่นำเอาข้อมูลมาชี้นำสังคมฝ่ายเดียวเพื่อเป็นการสร้างกระแสกดดันศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับย่อมสมควรที่จะถูกดำเนินคดีฐานขัดคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ พยายามก้าวก่ายกดดันการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ พรรคก้าวไกล กับกกต.เนี่ยต่างก็ได้ส่งข้อมูลของตนให้ศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สมควรหรอกครับที่จะมาสร้างกระแสชี้นำสังคมเพื่อเป็นการกดดันศาลนะครับและกกต.เนี่ยเขาก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้แล้วแต่พรรคก้าวไกลและเครือข่ายยังดำเนินการอยู่ควรจะยุติสักทีนะครับก่อนที่จะถูกดำเนินคดีในฐานความผิดอื่นอีกด้วยนะครับนี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับคดีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เศรษฐาเนี่ยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์รายละเอียดในการต่อสู้คดีโดยให้เหตุผลว่าคดีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ ท่าทีแบบนี้เนี่ยนะครับศาลส้มบอกว่าเป็นท่าทีที่ถูกต้องและก็เหมาะสมแล้วครับ ขณะนี้ผู้ถูกร้องคือนายเศรษฐาเนี่ยอยู่ระหว่างทำคำชี้แจงเพื่อที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลส้มบอกว่าคดีนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีคำวินิจฉัยและก็ชี้ขาดออกมานี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับ คดีของนายทักษิณหรือว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ถูกกล่าวหาว่าไปกระทำผิดตามมาตรา112คดีนี้อัยการเนี่ยนัดนำตัวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไปส่งฟ้องกับศาลอาญา วันที่18มิถุนายนนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีคือนายเศรษฐา บอกว่าได้คุยกับแพทองธารซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและก็เป็นลูกของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เศรษฐาบอกว่าทักษิณพร้อมที่จะสู้คดีในชั้นศาลและเชื่อว่าไม่หนีไปไหนแน่นอน คดีนี้เนี่ยศาลส้มบอกว่ารอดูศาลว่าจะให้ประกันตัวทักษิณหรือไม่นะครับส่วนผลลัพธ์ของคดีคงต้องสู้กันทั้ง3ศาลนั่นแหละครับ ประการต่อมาประการที่5ครับคดีที่เกี่ยวข้องกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว คดีนี้เนี่ยยังไม่มีคดีไหนที่มีผลกระทบจนทำให้การเลือกตั้งสวต้องยุติลงหรือว่าเป็นโมฆะนะครับแต่ก็ไม่แน่หรอกครับ เพราะว่าคดีบางคดีเนี่ยอยู่ในชั้นการพิจารณาของศาลเหมือนกันมีทั้งศาลปกครองแล้วก็มีทั้งศาลรัฐธรรมนูญด้วย ประการที่6ครับ ปรากฏว่านายวันชัยสอนศิริในฐานะที่เป็นทนายความหรือจะเป็นในฐานะสมาชิกวุฒิสภามิอาจทราบได้ ในวันชัยเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองว่าในเรื่องของขบวนการสามล้ม สามล้มที่ว่านี่คืออะไรวันชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมได้รับทราบข่าวที่เป็นข้อมูลเชิงลึก เกี่ยวกับขบวนการสามล้ม ซึ่งผมอยากจะบอกให้สังคมเนี่ยได้รับทราบ เพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบกับชาติบ้านเมืองและก็ระบอบประชาธิปไตย ขบวนการสามล้มเนี่ยนะครับ เป็นการรวมการเฉพาะกิจเหมือนกับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจของคณะบุคคล3กลุ่ม3พวกเพื่อกระทำการสามล้มนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ในเร็ววันนี้ ล้มแรกเนี่ยคือการล้มรัฐบาลเศรษฐาทวีสินลงให้ได้ เพราะถ้าเกิดล้มรัฐบาลเศรษฐาได้ก็จะมีการ set zero ในอำนาจนั้นแล้วก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่โดยคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย จะได้เข้ามามีอำนาจในครั้งใหม่นี้ นี่เป็นล้มที่1ล้มที่2เนี่ยนะครับคือการล้มหรือว่าการยุบพรรคก้าวไกล เพราะถ้าเกิดยุบพรรคก้าวไกลได้เนี่ยพรรคก็จะแตกกระสานซ่านเซ็นสสจะต้องหาที่อยู่ใหม่ภายในเวลา30วัน และตอนนั้นพรรคของตัวเองหรือว่าพรรคพวกของตัวเองซึ่งเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับก็จะตามช้อนหรือไม่ก็ต้อนเข้าคอกจนทำให้มีเสียงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีอำนาจต่อรองกับอำนาจใหม่ที่ว่านี้ ล้มที่3ก็คือการล้มกระดานการเลือกสว ถ้าเกิดล้มได้สวชุดเก่าก็อยู่เหมือนเดิมนะครับคอยปฏิบัติภารกิจได้ต่อไป คณะบุคคลทั้ง3พวกเนี่ย มีการประสานงานมีการจับมือกันเคลื่อนไหวเป็นกระบวนการอย่างเข้มข้นอยู่ในขณะนี้ เพื่อหวังว่าจะทำให้ล้มทั้ง3ล้มดังกล่าวประสบความสำเร็จซึ่งประกอบไปด้วย1คือพวกที่ผิดหวังพวกที่อกหักในทางการเมืองแล้วไม่ได้เข้ามามีอำนาจ2คือพวกที่เกลียดทักษิณเข้ากระดูกดำ3คือพวกเผด็จการนิยมการปฏิวัติรัฐประหารทั้ง3พวกนี้เนี่ยไม่เอาทั้งพรรคเพื่อไทยไม่เอาทั้งพรรคก้าวไกลรวมทั้งทักษิณด้วยนะครับ การออกมาให้ข่าวกล่าวหาโจมตีในประเด็นต่างๆเป็นระลอกระลอกการยื่นคำร้องต่อองค์กรอิสระมีสื่อบางสำนักเป็นกระบอกเสียง คนเหล่านี้แหละครับจะปฏิบัติการเป็นแบบรวมการเฉพาะกิจไม่ได้เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตยที่ควรจะเป็นแต่ละคนแต่ละพวกอุดมการณ์ต่างกันแต่เป้าหมายเดียวกันนั่นคือการล้มรัฐบาลเศรษฐานั่นคือการยุบพรรคก้าวไกลและนั่นคือการล้มกระดานการเลือกสวเพื่อให้สวปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งต่อไป ขบวนการสามล้มที่ว่านี้นะครับมีการทำงานแบบสอดประสานกัน เกิดขึ้นวางแผนเตรียมการและกำลังดำเนินการอยู่ขอให้จับตาดูการเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ให้ดีกันแล้วกันนะครับ ความพยายามของคนพวกนี้เนี่ยเป็นวิชามารที่สกปรกมากหวังแต่เพียงจะสร้างความสับสนวุ่นวายเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีอำนาจต่อรองมากขึ้น ถ้าหากว่าล้มรัฐบาลเศรษฐาได้ก็จะนับหนึ่งกันใหม่หรือไม่ก็อาจจะไปถึงขั้นเปิดช่องให้อำนาจนอกระบบเนี่ยเข้ามาก่อรัฐประหารซึ่งประมาทไม่ได้ นี่เป็นความคิดเห็นของนายวันชัย ประการที่7ครับ สารส้มบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นของนายวันชัยเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเมืองในขณะนี้เช่นเดียวกัน แต่คำถามคือว่าแล้วจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายไหนล่ะครับ ลักษณะเนี่ยมันเหมือนกับการตีปลาหน้าใสนะครับคือสุ่มเสี่ยงจะเข้าข่ายดิสเครดิตคดีที่อยู่ในชั้นศาลด้วย เพราะว่ากล่าวหาไปถึงคดีอย่างเช่นคดียุบพรรคก้าวไกล คดีนี้กกต.เนี่ยทำหน้าที่ร้องศาลเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมีมติเป็นเอกฉันท์ว่านายพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ย ล้มล้างการปกครอง ด้วยเหตุนี้แหละครับจึงต้องนำคดีไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปรากฏว่ามีพรรคการเมืองล้มล้างการปกครองจะต้องยุบพรรคหรือไม่ ถ้าเกิดกกต.ไม่ร้องเนี่ยกกต.อาจจะโดน157ซะเองนะครับ ส่วนคดีนายกเศรษฐาสวเขาก็มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเขาเข้าชื่อผ่านประธานวุฒิสภาอย่างถูกต้องไม่ใช่เหรอครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติรับคำร้องเอาไว้พิจารณาแล้วด้วย การพยายามที่จะดิสเครดิตทำลายความน่าเชื่อถือกระบวนการและระบบตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายเนี่ย ก็ต้องถามกลับวันชัยเหมือนกัน ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นขบวนการด้วยหรือเปล่านะครับ มันเข้าลักษณะ3แบกไหมล่ะครับคือแบกทักษิณคือแบกเศรษฐาแล้วก็แบกพรรคล้มล้างการปกครองใช่หรือไม่ใช่ครับวันชัย